เรามาถึงที่บ้านร้างแล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ต้นนี้จะเป็นต้นตะเคียนนะคนอ่าจะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปดูก่อนดิไป
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่เตียงนะทุกคนเฮ้ยตัวอะไรนั่นอ่ะหนู
น่ะ
อะไรนะอืมน่ากลัวมาก
ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย อะไร ก็กูดู
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชนประตู แกว่าหรือว่าไข่งูนะ
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นั่นเจ้าของบ้านเนี่ย
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายนะครับ เจ้าของ จะมีหรือเปล่าที่เขารู้กันเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมาจากไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะครับทุกคน น้องผมเนี่ยก็จะนอนตรงนี้นะครับตินเนี่ยมาหาผมเลยสุดยอดมากน้องชายน้องรัก ก็ อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มาที่บ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับทุกคนครับแล้วก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับผมเนี่ยก็ได้มากับน้องชายของผมนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น
สวัสดีครับจากช่อง
น้องชายแท้ๆนะครับทุกคน
ครับจากช่องสอสมคนลุยป่านะครับทุกคนฝากติดตามผมด้วยนะครับ
นะครับ ครับผมก็สามารถที่ไปให้กำลังใจน้องของผมได้เลยนะครับจากช่องสอสมคนลุยป่านะครับทุกคนแล้วก็เพื่อนผมนะครับ
สวัสดีครับผมครับจากเต้ครับจากช่องคนป่านะครับผมก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ
ครับผมก็
ผม
เราทั้งสามคนเนี่ยขอฝากเนื้อฝากตัวในอ้อมกอดของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมานอนที่บ้านร้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะมานอนนะครับเดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะเดินสำรวจเดินดูว่าในบริเวณแห่งนี้นะครับหรือไม่ก็ในบ้านร้างแห่งนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจกันเลยนะครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านร้างแล้วเนาะ
เราก็ได้อยู่
ครับผม
อันนี้ก็ต้นนี้จะเป็นต้นตะเคียนนะครับใช่ไหม
บ้านร้างแล้ว
ครับผม
ต้นตะเคียนนะครับ
บรรยากาศเป็นแบบที่น่ากลัวมากเลยครับทุกคน
บ้านก็เก่ามากครับพี่พี่
เก่ามากเลยนะทุกคน
พวกพวกกินหมดแล้วบ้านข้างหลังเป็นบ้านไม้นะครับ
ดูสภาพนะครับ
สภาพดูไม่ได้เลยนะครับทุกคน
โอ้โหแบบ
น่ากลัวมากเลยครับ
รกมากๆเมื่อก่อนนะครับทุกคนอ่าจะ
เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เรื่องอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เข้าไปดูก่อนที่ไป เข้าไป เมื่อกี้ประตูมันเปิดนะ เห็นเปล่าเด่น
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ใจเย็นใจเย็น
เปิดประตูดิ มีอะไรวะ แต่ว่าลมมันพัดนะ
ข้างในน่ากลัวมากเลยพี่
โอ้ ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่เตียงนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ดังมากนะครับ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อนเนาะ
เตียงอะไรวะ โอ้ข้างบนมีรูด้วยเหรอ มีอะไรไหม
มีอะไรบ้างพี่
ไม่มีอะไรเลยนะ
ข้างใน
เฮ้ยตัวอะไรนั่นน่ะหนู
ไหน
หนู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 นี่นี่ไปแล้ว หนูหรือเปล่าวะ <laughs> น่ากลัวมากเลย
หนูไม่ว่ากลัวงูมากนะ
รกมากเลยครับทุกคนข้างในนะ
นี่อะไรเป็นห้องน้ำนะ นี่อะไรเป็นห้องน้ำ
น่าจะเป็นห้องน้ำ
นั่นโถส้วม
บรรยากาศน่ากลัวมากๆนะครับทุกคน
น่ากลัวมากเลยครับทุกคนในบ้านหลังนี้
เมื่อกี้เนี่ยเราได้ยินเสียงอะไรอะไรอะไรนะอืม
ไม่รู้
น่ากลัวมาก
เฮ้ย เฮ้ย อะไร
เฮ้ย
อะไรพี่เดียว
ห้องนู้น
อะไร
เฮ้ย
ห้องนู้นมา
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไปดูดิ
ไปดูป่ะ
เรียนเขาไปก่อนเรียนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ
มีอะไรพี่เดียว มีอะไรพี่เดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชนประตู โอ้
ไม่มีอะไร
โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้ดังมากอ่ะ แต่ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
ไข่ตุ๊กแกวะหรือว่าไข่งูนะ
เฮ้ยนี่มันน่ากลัวนะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน
ที่เที่ยงอะไร
ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยมีมีนี่ด้วยมีแก้วมีถาดเนี่ยไข่
อืม
อืม
เก่ามากอ่ะเพราะไม่มีที่อยู่นาน
เมื่อกี้ไม่เจออะไรเลยนะครับทุกคน
ไม่ได้เกิดไม่เกิดอะไร
ทุกคนครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนเนาะ เฮ้ย
น่ากลัวมากเลย
บรรยากาศน่ากลัวมากนะครับทุกคน เหมือนกับมีหัวกะโหลกนะครับ เป็นบ้านร้างที่แบบว่าน่ากลัวสุดๆนะครับทุกคน หลอนมาก เมื่อกี้นะครับทุกคนเอ่อเราทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ยินเสียงนะจากในห้องตรงนี้นะครับทุกคน รอบรอบแรกเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงจากห้องนู่นนะครับแล้วก็มาทำไปทำมาก็ได้ยินตรงนี้นะครับทุกคน แต่เรามาสามคนเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรมาก
ครับผม
เพราะว่าเอ่อ ใจแข็งอยู่แล้วนะครับ
ถึงใจแข็งก็กลัวนะครับผม
อืม
โอเคครับผมเสียงที่ตกใจมากเลย
อ่ะ ลองเอาไปดูก่อน ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนเงียบกริบ
บ้านร้างนี่จะน่ากลัวมากเลยนะครับทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เสียงอะไรครับพี่หนึ่ง
เข้าไปดูไหม
ไม่รู้เข้าไปดูไหมไปไปไปดิไปดิไป ทุกคนครับก็เมื่อกี้เนี่ย เราทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ ยินอะไรบางอย่างนะครับซึ่งอยู่ใน
ในห้องนี้นะครับผม
ในห้องนี้นะครับทุกคน
ได้ยินอะไรบางอย่างครับ
พอเราอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ได้ยินในห้องนู้นนะครับพอเรามาอยู่เออเราอยู่ในห้องนู้นนะครับทุกคนเราก็ได้ยินเสียงในห้องนี้นะครับทุกคนไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าในบ้านร้างแห่งนี้นะครับแต่ก่อนที่เออ เราจะมานอนที่นี่นะครับเราก็เคยศึกษาแล้วนะครับ เออมีคน เสียชีวิตเนาะเจ้าของบ้านเนี่ย
ใช่ ครับ
เอ่อเสียชีวิตนะครับทุกคน ที่มานอนที่นี่นะครับ เจ้า อะไรนะเจ้าของบ้านเนี่ย
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยฆ่าตัวตายนะครับทุกคน คนอื่นก็ยังเห็นวงเวียนยืนอยู่ในบ้านร้างบ้านร้างแห่งนี้นะครับ อ่าซึ่งอ่า คนที่เป็นครอบครัวนะครับเขาก็ไม่กล้าอยู่ต่อนะครับเพราะว่ากลัวนะครับเขาก็เลยย้ายบ้านไปที่อื่นนะครับทุกคน ก็วันนี้เนาะเราทั้งสามคนเนี่ยก็ได้มาล่า ท้าผีนะครับก็ว่าได้เนาะ ก็ จะมีหรือเปล่าที่เขารู้กันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมาจากไหนวะ
เฮ้ย
อะไร
อะไรพี่เบิ้ล
ไม่รู้หรอเฮ้ย
ตกมาจากข้างบนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
รูรั่วเนี่ย ข้างบนนี่หรือเปล่า
ฮะ ไม่ใช่
ข้างบนฝ้าเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันมาจากไหนเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
เป็นเตียงเก่าเนาะ
เฮ้ย
เตียงสมัย
แล้วมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ใจหมดเลยผมก็ตกใจหมดเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนหรือเปล่าวะ คนละคนหรือเปล่า
คนเหลืออะไรนะ
คนครับก็เมื่อกี้เนี่ย เออเหมือนกับว่าไม้เนี่ยจะจุกเข้ามาใน บ้านเองนะทุกคน
ครับผม
คือแบบว่าเป็นคนฝีมือของคนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรายังหาตัวไม่เจอนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยรวมกลุ่มกันไว้อันตรายอันตรายถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยอันตราย ไม่เห็นไม่มี อันตราย
ก็ไม่มีอะไรนะพี่เบน
อันตรายอันตราย จริงๆ
ไม่น่าจะมีใครนะเด่น
อืม
เพราะว่ามันก็บ้านร้านก็อยู่ใน ป่านิดหนึ่งอะเนี่ย
อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่าเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะผูกเปลนอนในบริเวณแห่งนี้เลยนะครับทุกคน
เนาะ
ก็โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ในค่ำคืนนี้เราเกาะกลุ่ม
ผมขอผูกเปลกันนะครับทุกคน
เอ่อไว้ตรงนี้เนาะ โอเคครับทุกคนครับก็เราทั้งสามคนเนี่ยก็จะผูกเปลในบริเวณแห่งนี้เลยนะก็เดี๋ยวผมคิดว่าอาจะมี
อืม
เราสามคนเนี่ยก็จะผูกเปลแบบ แบบนี้นะทุกคนคือแบบว่าผมผูกตรงนี้นะครับแล้วก็น้องผมเนี่ยตรงนี้แล้วก็ส่วนเต้เนี่ยก็จะน่าจะผูกตรงนี้นะครับทุกคน
อืม ครับผม
ก็โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียกันเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะมาผูกเปลในตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะมาฟังดูนะครับว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับเมื่อกี้นะทุกคนเราทั้งสามคนเนี่ยมาก็ได้ยินเสียงประหลาดประหลาดนะครับซึ่งเป็นเสียงคนหรือไม่ก็เป็นเสียงผีหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ
ก็ครับผม
ก็ได้ยินก็แก๊กเวลาเราเข้าห้องนู้นนะครับเราก็ได้ยินฝั่งนู้นเวลาเราเข้าฝั่งนู้นนะครับทุกคน นู่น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 เดี๋ยวเวลาที่ผมเอ่อพวกผมทั้งสามคนเนี่ยเข้าตรงนู้นนะครับ ส่องส่องไปดูดิ เออตรงนู้นนะครับเราเข้าตรงนู้นนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงฝั่งนี้นะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือคนหรือว่าเป็นฝีมือผีกันแน่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาสามคนเนี่ยก็เอ่อ
มันก็อุ่นใจนะ
อุ่นใจนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะผูกเปลกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็มาฟังเอ่อเสียงในค่ำคืนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับโอเคครับทุกคน
เสียงก็น่ากลัวนะน่ากลัวน่ากลัวมากเลย
เป็นฝีมือของคนหรือว่าผีกันแน่
ไม่รู้มันมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าเสียงหนูเราก็ไม่แน่ใจนะ
แต่ก็เห็นเห็นหนูตัวหนึ่งนะ
อืมเห็นหนูนะ
หนูตัวเบลเลอร์เลยมันหนูก็แก๊กก็แก๊กอ่ะ มันดังมากนะ หนูนะแต่
ผมนอนข้างนอก แค่เกมถึงว่า
ทุกเล็บทุกว่า
ทำไม่ถึงก็นอนฝั่งนี้
เออ อุ้ยอ๋อตกใจหมด
ดูว่าเขาไง ตรงนี้นะ ก็หดเป็นกันด้วย เป็นรักป้าเลยนะคือ ไอ้ป้าขึ้นไปก่อนนะพี่
อะไรวะ
ทดลองนะ
หนึ่ง โอ้ตกเขียดเยอะมาก
เขียน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เออ กำลังจะหลับอยู่แล้ว เฮ้ย ลองฟังดิ
เฮ้ย
ไม้ร่วงปะวะ มีปวกกินอยู่ด้วย ไม้มันตกเพราะปวกวะ
อย่างไร
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมันมาจากไหนวะมาจากฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
อืมมาจากฝั่งนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊กลับมานี่กลับมานี่เดี๋ยวกลับมานี่
เสียงอะไร
อะไรวะ
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เฮ้ย
อืม
ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ
ก็มีไม้ตกอ่ะดิไม้ที่ปลวกกินอ่ะ
เออ
บ้านหนูว่า
ดีนะเนี่ยมามากันสามคนเนี่ยแล้วมึง
อืมดูดิ
มึงเอาผ้าห่มมาทำไม
เอากูกลัว <laughs> อ่า ตกใจก็หยิบมาเลยผ้าห่มเนี่ย นี่ไม้มันผุตรงนี้หน่อยเนี่ยแบบมันมีรอยหักแล้วเนี่ย
เออเนี่ย อันตรายนะเนี่ย
ผุ ผุ
ไปไปไป ทุกคนครับก็ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มแล้วนะครับทุกคน ทุกคนดูนะครับ ห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะครับทุกคน ดูอ่า ลูกศร เล็กนะครับสั้นนะ จะชี้ที่เที่ยงคืนแล้วนะครับทุกคน ก็หลังจากที่เอ่อเมื่อกี้นะครับไม่ใช่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะครับทุกคน เราทั้งสามคนเนี่ยไปสำรวจดูนะครับ ก็ไม่พบไม่เจออะไรเลยนะครับ ไอเสียงที่เราตามหา ก็ไม่เจอด้วยนะครับทุกคน ก็เลยคิดว่า เราทั้งสามคนเนี่ยก็จะเข้านอนก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ หากเรารอแต่เสียงก็แก๊กก็แก๊กเสียงประหลาดประหลาดนะครับทุกคนเราก็ไม่ได้นอนสักทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะ นอน กันเลยนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับก็จะอัปเดตนะครับ อ๋อผมบอกอ๋อผมลืมบอกนะครับทุกคนเต้เนี่ยจะนอนฝั่งนู้นนะครับ ส่วนน้องผมเนี่ยก็จะนอนตรงนี้นะครับตินเนี่ยมาหาผมเลยสุดยอดมากน้องชายน้องรัก ก็ผมก็จะนอนตรงนี้นะครับโอเคครับเพื่อนๆครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็ขออนุญาตเข้านอนก่อนนะครับ ตอนนี้พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับพานไปหมดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับ เพราะ กูดไนท์นะครับทุกคน อืม อืม อะไรวะ อืม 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 สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับ อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ แต่บรรยากาศเมื่อคืนนะครับ ทุกคน น่ากลัวแล้วก็หลอนสุดๆเลยนะครับ ทุกคน เมื่อคืนนะครับ ทุกคนเราทั้งสามคนเนี่ยได้มาสำรวจพื้นที่ในบ้านร้างแห่งนี้นะครับ ก็ เวลาที่เราไปเข้าไปในห้องตรงนั้นนะครับ ก็จะมีเสียง ห้องนู้นนะครับ เวลาที่เราเข้าห้องนู้นนะครับก็จะมีเสียงเนี่ยเข้ามาในห้องนี้นะครับ ทุกคน ก็ทุกคนครับถือว่าเมื่อคืนเนี่ยยังหาข้อสรุปยังไม่ได้เลยนะครับ ทุกคน บรรยากาศเนี่ยน่ากลัวแล้วก็หลอนสุดๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือคนนะครับ ทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนเมื่อคืนเนี่ยเรามาตั้งสามคนไม่ต้องกลัวอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้ามาคนเดียวเนี่ยน่ากลัวนะครับน่ากลัวเพราะอะไรก็กลัวที่คนมากกว่าผีนะครับ ทุกคนผีเนี่ยอาจจะเป็น ทำเราแค่เสียงก็แก้ก็แก๊กนะครับ แต่คนเนี่ยสามารถที่ทุบเราตีเราทำร้ายร่างกายเราได้นะครับ อันนี้ก็จะ เป็นประสบการณ์เมื่อคืนนะครับ ทุกคน ก็ให้ภาพแล้วก็เสียงเนี่ยบรรยายอธิบายดีกว่านะครับ ทุกคนโอเคครับพี่เพื่อนครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับ เราทั้งสามคนเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ แต่แต่ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตามเก็บภาพบรรยากาศในรอบๆบ้านร้างแห่งนี้นะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ หากพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับอ๋ออย่าลืม ให้กำลังใจเต้ด้วยนะครับเพื่อนผมนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็น้องผมนะครับจากช่องสอสมคนลุยป่านะครับ ส่วนเต้เนี่ยช่องคนป่านะครับ ทุกคน ครับก็คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ โอเค เอ้าโทรศัพท์ใครนี่ มันเปิดท่อมาไหมครับ เปิดท่อเนี่ย แบตเตอรี่เลยเนี่ยแบบขายรู้แบบ